ก็สวัสดีครับผม อยู่กับเราทีมงานดีดบ้านนะครับ มื้อนี้เข้าหน้างานนะครับผม ดีดปรับระดับนะครับ ดีดใส่วงท่อนะครับผม 30 กว่าต้นนะครับ ขึ้นทั้งหมดนะครับผม แดดแฮงครับผม แดดแฮงมื้อนี้ อุปกรณ์นะครับผม เราตามชมไปเลยนะครับ ลุยครับผมพี่น้อง มื้อนี้หน้างานสารคามนะครับ ดีดบ้านไม้นะครับผม ขึ้นทั้งหมดนะครับ นับแล้วนะครับผม 32 ต้นนะครับ ทั้งหมดนะครับผม การณเวลานี่ 6 โมงนะครับ 6 โมง 40 นะครับผม แต่ว่าแดดเมืองรถพี่น้องเอ้ย เป็นตาฆ่าคนคักแดด กำลังลุยทุบนะครับ เหลือทุบเมื่อกี้ผนังนะครับผม เจาะก็เหลือแต่ด้านหลังนะครับ สำหรับตัวบ้านก็เจาะเกือบแล้วนะครับ เหลือต้นเดียวนะครับ ต้นมุมนี้นะครับผม สำหรับตัวบ้านนะครับ ช่างเตอร์กำลังเจาะนะครับผม ทางพุ้นนะครับ ลุยๆ ครับผม ก็ยกตั้งท่อนะครับผม สำหรับหน้างานนี้นะครับ ยกตั้งวงท่อนะครับ 32 ต้นนะครับ ทั้งหมด ก็มื้อนี้มื้อที่ 2 นะครับผม ห้าคนนะครับ ลุยๆ ไปครับผม ไปเรื่อยๆ นะครับ คือสิเป็นตาฮ้อนอยู่ดอก นี่ 6 โมง แดดออกอย่างจ้านะครับผม ขายไปครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยครับ ก็เริ่มดึงนะครับผม ขึ้นมาได้ 40 เซนแล้วนะครับผม หกคนนะครับผม ไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ก็สิดึงขึ้นมาตั้งไว้ปากหลุมนะครับผม มื้ออื่นก็สิดึงใส่ท่อเทปูนนะครับ 32 ต้นนะครับ กับคนหกคนนะครับผม ลุยๆ ครับผม ดีดบ้านนะครับ ก็ใส่วงท่อเรียบร้อยนะครับผม เหลือแค่จัดเสานะครับ จัดเสาแล้วก็จัดวงท่อให้ตรงนะครับผม รถปูนมาบ่ายโมงนะครับ ลุยๆ ครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จัดเสาเรียบร้อยนะครับผม จัดวงท่อเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่รอรถปูนนะครับผม นอนรอยาวๆ ไปครับ เทปูนเสร็จเรียบร้อยครับผม นอนเว็นครับ นอนเว็น 32 ต้นนะครับผม หกคนก็เฟี้ยวได้นะครับ ก็สำหรับแรงนี้ครับผมก็ เทปูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ32ต้นนะครับผม กับทีมงาน6คนนะครับ ก็พรุ่งนี้เก็บของนะครับเดินทางต่อยางตลาดนะครับ ดึงกำแพงเอียงนะครับผม ก็สำหรับหลังนี้นะครับดีดขึ้น90เซนนะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับผม สำหรับหน้างานลีด เพิ่มระดับนะครับลีดตั่งวงท่อนะครับ90เซนนะครับผม สำหรับหน้างานที่สารคามนะครับ ก็เดินทางต่อนะครับผมที่ กาฬสินธุ์ยางตลาดนะครับผม ดึงกำแพงเอียงนะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อ 0930631167 นะครับหรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้นะครับผม สวยงามนะครับผม32ต้นนะครับทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมหน้างานต่อไปครับผม